สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลอง2ธัญญาจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะมีรถใช้อยู่แล้ว หรือกำลังมองหารถใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้านะคะ ก็สำหรับเลยลูกค้าที่มีรถใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถแนะนำนะคะ เพื่อนญาติพี่น้องนะคะ ใครก็ได้มาออกรถที่โชว์รูมเรานะคะ ก็ได้ค่าแนะนำไปเลยนะคะ ง่ายๆเลยคันละ 10,000 บาทนะคะ ส่วนลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะ ในช่วงนี้เลยนะคะ ก็โปรโมชั่นของเรานะคะ ให้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยรับรถไปแล้วนะคะ ค่างวดในปีนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ เราใจดีนะคะ จ่ายให้ถึงสิ้นปีนี้เฮียตี๋ใจดีมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้ ลูกค้าปีหน้าที่กำลังมองหารถในช่วงนี้นะคะ ก็รีบมาเลยค่ะ ปีนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ค่างวดนะคะ จ่ายน้อยลงนะคะ สมมุติว่าค่างวดอยู่ที่ 72 งวด ลูกค้าก็จ่ายแค่ประมาณ 69 งวด ฉะนั้นคุ้มมากๆเลยค่ะ หารถใช้อยู่ปีหน้ารีบมาในปีนี้เลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเรานะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แถมได้สิทธิ์ลุ้นทองนะคะ 1 เส้นอีก เป็นสร้อยคอทองคำนะคะ ช่วงนี้ทองก็เรียกได้ว่า ราคาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเนาะ ฉะนั้นก็ลูกค้าที่เข้ามาจองเนี่ยก็ได้สิทธิ์ลุ้นแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลยแค่เตรียมเอกสารเข้ามานะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราให้สิทธิ์ลูกค้านะคะลุ้นฟรีไปเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ออกรถฟรีดาวน์แถมนะคะ วันรับรถเนี่ยเราฟรีประกันภัยภาษีพรบให้คุณลูกค้าครบถ้วนเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมเงื่อนไขการออกรถกันไปพร้อมๆเลยเนาะก็วันนี้จะขอเปิดตัวด้วย Navara NP 300 สีส้มคันนี้นะคะ เป็นปี 2015 นะคะ ราคาขายเราขายอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ให้ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ไปผ่อนค่างวดอีกทีนึงประมาณ 8,500 บาทนะคะสำหรับ NP 300 สีส้มคันนี้นะคะ สวยมากๆเลย คันนี้พิเศษถ้าใครมองหาแบบว่าติดคอกอยู่นะคะ เราพร้อมคอกให้เลยนะคะ เอาไปทำมาหากินขนของพร้อมใช้ได้เลยนะคะ คันนี้รู้สึกจะไม่อยู่ที่ เปิดดูภายในให้หน่อยสิ มองไม่เห็น อ่ะ ไม่ คันนี้ไม่100,000 กิโลนะคะสำหรับ NP 300 สีส้มคันนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยลูกค้ามีรายได้ 2 เท่านะคะ คือ 17,000 บาทนะคะ ถ้าไม่ถึงก็สามารถหาคนกู้ร่วมมานะคะ ใครก็ได้ที่เป็นสามีภรรยาพ่อแม่ลูกพี่น้องนะคะ กู้ร่วมเพื่อรวมรายได้ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้แล้วค่ะ ดูนะคะให้ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำล้วนพวงมาลัยฟังก์ชันให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็น DVD ให้แล้วนะคะสำหรับ NP 300 คันนี้เรียกว่านาวาร่าของเขาเนี่ยออปชันเนี่ยครบครันเลย แถมมีแอร์ด้านหลังผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ คันต่อมานะคะ คันต่อมาเป็น Isuzu หัวเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถตอนเดียวนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็คันนี้เลยแนะนำนะคะ เป็นปี 2015 นะคะ คันนี้ ขออภัยนะคะ คันนี้เป็นปี 2013 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 6,500 บาท สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้นะคะ เอาไปขนของค้าขายนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำ ทุกอาชีพนะคะ แต่ว่าต้องมีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงมาก่อนนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้แล้วนะคะ แต่ว่าอาชีพนะคะที่ประวัติใสๆไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยเนี่ย จะต้องเป็นพนักงานบริษัทโรงงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็จะออกรถฟรีดาวน์ในตัวเลยนะคะ คันต่อมานะคะ เป็น Isuzu 4 ประตูคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2014 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 528,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เราขายอยู่ที่ 528,000 บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ วันนี้คุณลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ รับสิทธิ์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ได้โปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ ก็ค่างวดในปีนี้ไม่ต้องจ่ายเช่นเดียวกันเลยนะคะ คันต่อมานะคะ เป็นวีโก้นะคะ คันนี้ เป็นวีโก้สีขาวนะคะ คันนี้เดิมๆให้หมดเลยนะคะ รถสวยมากๆนะคะ คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ เราขายอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ก็ง่ายๆเลยลูกค้ามีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ 1 คือ 20,000 บาท ถ้าไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมมาออกรถฟรีดาวน์ได้ง่ายๆ และรถของเรานะคะ มีการรับประกันนะคะที่สุดคุ้มมากๆเลย คือ 1 นะคะ ลูกค้ารับรถไปนะคะ ตรวจเจอว่ารถเนี่ยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่แท้มานะคะ เรายินดีรับซื้อคืน 100% ฉะนั้นนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าลูกค้ามาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ ได้รถเกรด A รถคุณภาพ รถดีแน่นอนนะคะ เจี๊ยบการันตีให้เลย นอกจากนี้ยังดูแลเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยรับรถไปแล้วแอร์ไม่เย็นไดชาร์จไดสตาร์ทเสียขึ้นมานะคะ ก็เราฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะถ้าจะต้องจอดซ่อมเราก็มีเงินชดเชยให้นะคะ ในกรณีที่รถของคุณลูกค้านะคะ จะต้องจอดซ่อมเนาะและที่สำคัญพิเศษเลย บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงจากบริษัท W Smart นะคะ ครอบคลุม 71 จังหวัดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ 77 จังหวัดดูแลคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะ เรามีบริการปะยางเติมน้ำมันนะคะรถยกรถลากรถสไลด์นะคะ ไปหาคุณลูกค้าถึงที่เรียกว่าอุ่นใจกันเลยนะคะ 24 ชั่วโมง 1 ปียาวๆกันไปเลย หรือจะเป็นวีโก้นะคะ หัวเดียว หรือว่าจะเป็นวีโก้หัวเดียวก็ได้นะคะคันนี้สำหรับใครที่มองหาอยู่ คันต่อมาเป็น D-Max นะคะคันนี้นะคะยังอยู่นะคะ X Series คันนี้นะคะแต่งสวยมากๆเลย4ประตูนะคะล้อนี่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะคันนี้เป็นปี 2014 นะคะเราก็ให้ขับฟรีนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะคันนี้เราขายอยู่ที่ 538,000 บาทผ่อนค่างวดอยู่ที่ 10,800 บาทนะคะ คันนี้นะคะออกรถฟรีดาวน์นะคะ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะผ่อนอะไรมาก็ได้นะคะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรนะคะให้ดูภายในนะคะถ้าไม่มีประวัติการผ่อนก็ขอเป็นพนักงานโรงงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะมารับ X Series คันนี้ปี 14 ไปขับได้เลยนะคะฟรีๆไปเลยปีนี้นะคะให้ดูภายในนะคะหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะแบบแต่งให้และให้พร้อมเลยแต่ว่าเบาะพิเศษหน่อยจะสีแดงนะคะตัดด้วยสีดำนะคะก็ใครที่ชอบนะคะ X Series คันนี้ก็ให้ขับฟรีไปเลยเนาะ หรือว่าพิเศษไททันคันนี้ยังอยู่รอเจ้าของอยู่มากๆเลยคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.4 นะคะไมล์น้อยมากๆเลยเป็นรถปี 2016 แต่ว่าไมล์แค่ 47,000 เท่านั้นนะคะก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจไททัน4ประตูยกสูงคันนี้นะคะก็ได้ฟรีดาวน์ไปเลยเนาะอย่างที่บอกนะคะเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะแต่ว่าถ้าหลักเกณฑ์ของลูกค้าเนี่ยรับสดนะคะไม่มีประวัติผ่อนเลยก็แนะนำนะคะมีเงินดาวน์อยู่ที่ 10% ของราคารถนะคะก็ลูกค้าก็สามารถมายื่นจัดกับเราดูได้นะคะส่วนผู้ที่ติดแบ็คลิสต์นะคะเจี๊ยบแนะนำนะคะก็อยากออกรถฟรีดาวน์แนะนำให้เป็นคนกู้ร่วมนะคะคนกู้ร่วมก็จะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ลูกพี่น้องนะคะก็ง่ายๆเลยออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยติดแบ็คลิสต์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือบัตรเครดิตถ้ายอดไม่สูงแล้วลูกค้าเนี่ยปิดมาแล้วนะคะปิดมาแล้วลูกค้านับเลยนะคะ365 วันก็คือ 1 ปีนะคะลูกค้าสามารถเป็นผู้เช่าซื้อหลักได้เช่นเดียวกันนะคะต้องรอ 1 ปีนะคะหลังจากปิดนะคะ ก็ลูกค้านะคะที่สนใจ ก็อยากฝากโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้จังหวัดปทุมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ นนทบุรีนะคะสมุทรปราการหรือว่านครนายกนะคะใกล้ๆนะคะก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะก็ถ้า ตั้งต้นจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะก็มาทางเส้นรังสิตนครนายกนะคะสังเกตคลอง2นะคะธัญญะนะคะเราจะอยู่ติดกับตลาดพระรูปนะคะ สังเกตนะคะตลาดพระรูปจะมีนะคะโชว์รูมป้ายสีน้ำเงินใหญ่ๆนะคะอยู่ด้านหลังป้ายโฆษณานะคะให้ลูกค้าสังเกตนะคะถ้าใครมาไม่ถูกก็ สามารถให้เจี๊ยบปักหมุดให้ก็ได้หรือจะโทรมาสอบถามเบอร์ที่ปักหมุดไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้ามาจากนครนายกก็สังเกตสวนสนุกดรีมเวิลด์นะคะง่ายๆเช่นเดียวกันเลย ก็เลยสวนสนุกดรีมเวิลด์มาประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะคะก็สังเกต สะพานสีเขียวนะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็จะถึงสะพานแดงที่2นะคะ เราจะอยู่ตรงข้ามเลย ลูกค้าก็ยูเทิร์นกลับรถใต้สะพานมาก็จะเจอโชว์รูมตี๋รถสวยเลยนะคะ ก็วันนี้โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นรถ กระบะนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu นะคะนิสสันนะคะ หรือจะเป็น Mazda นะคะ Ford นะคะ ก็ให้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้จองรถจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินนะคะ วันนี้นะคะรถเก๋งนะคะ ทุกรุ่นทุกคันนะคะ ทุกแบรนด์นะคะ Suzuki นะคะ Honda นะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota เนี่ย ทุกรุ่นทุกแบรนด์เราให้ขับฟรี เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากAccord คันนี้เลยนะคะ Accord คันนี้นะคะเป็น คันนี้เป็นสีเทานะคะ หรือว่าบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี 2014 นะคะ เครื่อง 2.0 EL นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะคะ เราขายอยู่ที่ 598,000 บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 12,000 บาท วันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ มารับ Accord คันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ให้ดูภายในหน่อย เป็นกุญแจ Immobilizer ด้วยนะคะคันนี้โหภายในนี่แบบหรูหรา ออปชันนี่ครบเลยนะคะ ปุ่ม Push Start พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ เบาะหนังระบบเกียร์ออโต้นะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ รถหรูนะคะ สไตล์ผู้บริหารมาเลยค่ะ Accord 2.0 EL คันนี้นะคะ เราให้ขับฟรีนะคะ ลูกค้าไปเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้ามกรา64 12,000 บาทนะคะสำหรับ Accord คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามปรึกษากับเจี๊ยบได้นะคะ หรือว่าจะเป็น City คันนี้นะคะ ต่อมาเป็น City คันนี้สีดำนะคะ คันนี้ก็ออปชั่นครบคันเลยนะคะ เดิมๆให้หมดเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ สีดำนะคะ สีเดิมใหม่สวยมากๆเลยนะคะ เราขายอยู่ที่ 528,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 1,600 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่น SV นะคะ รุ่นท็อปเหมือนกันเลย มีกุญแจ Immobilizer ให้เช่นเดียวกัน ก็ภายในนะคะเหมือนกันเลย มีปุ่ม Push Start ให้นะคะ เบาะหนังนะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นนะคะเป็น DVD ให้นะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ City คันนี้ผ่อนปีหน้าเพียง 12,000 บาทนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินคันนี้รองรับ E85 ประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะ หรือว่าจะเป็นย่อมย่อมลงมาอีกนิดนึงนะคะ เป็น City สีดำคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2013 นะคะ ก็เป็นเครื่อง 1.5 รุ่น V นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ 368,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 7,500 บาท City ปี 13 คันนี้ลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ มี 15,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของ City คันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ
Modulo ตัวเนี้ย
โมดูโรไหน
มันเป็นตัว limited
อ๋อ เป็นตัว limited นะคะ จะ เขาเรียกว่าจะมีเฉพาะเลยไม่กี่คันนะคะ
มีเฉพาะ
สำหรับผู้ที่มีรายได้ 15,000 บาทนะคะ มาเลยนะคะ ได้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลยสำหรับโมดูโรคันนี้นะคะ คันต่อมาเป็นเซียสบ้าง เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ว่ารถเขาเนี่ย body ใหญ่มากๆเลย เป็นรถเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ แต่ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ และได้ body นะคะ ใหญ่มากๆเลยเซียสนะคะซูซูกิเซียสนะคะ สีขาวมุกนะคะ สวยมากๆเลย คันนี้พิเศษได้ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ล้อแม็กขอบ 17 สวยมากๆเลย คันนี้นะคะเป็นปี 2020 ปีใหม่มากๆเลย คันนี้ได้สเกิร์ตสปอยเลอร์หลังครบ ล้อแม็กครบ ชุดแต่งครบเลยนะคะ เฉพาะชุดแต่งก็ 30,000 บาทไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ เป็นรถเหมือนป้ายแดงเลยนะ ไมล์อยู่ที่ 9,000 กิโลเมตรนะคะ ก็วันนี้ลูกค้าไม่ติดเครดิตก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ก็รับรถคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ในปีนี้นะคะ ไปผ่อนอีกปีหน้าอีกทีก็ 8,500 บาท เราขายอยู่ที่ 418,000 บาทนะคะ ก็ง่ายๆเลยลูกค้าเนี่ยออกได้ทุกอาชีพ ทุกอาชีพนี้จะต้องมีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง ถ้าไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็เป็นพนักงานโรงงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์มารับโปรโมชั่นขับฟรีไปได้เลยนะคะ ซิตี้เราเยอะมากๆ คันนี้ให้ดูอีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ เป็นตัว S นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 100,000 นะคะ เป็นรถเจ้าของเดียวนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 448,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ให้ดูคันนี้ คันนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ แต่ว่ามีสเกิร์ตรอบคันให้นะคะ สปอยเลอร์หลังให้นะคะ ใครที่ชอบนะคะซิตี้สีดำคันนี้นะคะ ให้ดูภายใน ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะซิตี้แนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นปี 13 ปี 17 ปี 14 นะคะ มีทุกรุ่นเลยทุกยี่ห้อให้ลูกค้ามาเลือกเนาะหรือว่าจะเป็นนี่เลยรถเหมือนป้ายแดงนะคะ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่นะคะตระกูล Honda คันนี้นะคะเหมือนป้ายแดงเลย ถ้าลูกค้าไปออกป้ายแดงเนี่ยลูกค้าต้องมีเงินดาวน์อยู่ที่ 10% หรือ 15% นะคะสำหรับแจ๊สคันนี้เป็นปี 2020 นะคะ GK <laughs> ก็ให้ดูนะคะ สเกิร์ต สปอยเลอร์หลังพร้อมครบชุดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นล้อแม็ก อลลอยนะคะ จากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ คันนี้เหมือนออก โชว์รูมมาหมาดๆเลยนะคะ ไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลย คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะให้ดูภายในหน่อย ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เหมือนลูกค้าได้รถป้ายแดงไปเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์ให้ดูภายในนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้านะคะ เครื่องเล่นรองรับ CD นะคะ FM นะคะ AUX นะคะ บลูทูธ ก็ใครที่ชอบนะคะ แจ๊สอยู่ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่คันนี้เราขายอยู่ที่ 528,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 10,800 บาทนะคะ รู้สึกว่าคันนี้จะห่างจากป้ายแดงอยู่ประมาณ เกือบแสน <laughs> ก็ใครที่ชอบนะคะ ใครที่ชอบก็แจ๊สนี่นะคะ ป้ายแดงเลย เรียกว่า ออกโชว์รูมป้ายแดงมาเลยนะคะ ก็ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ รับไปขับฟรีได้โปรโมชั่นอีกเนาะ ได้ลุ้นสร้อยคอทองคำอีก1เส้น เรียกว่าจองรถจากไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงิน แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นทอง การรับประกันนะคะ เรารับซื้อคืนเลยว่ารถเราเนี่ยไม่ย้อมแมวอย่างแน่นอน เราระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ และเรานะคะยังดูแลนะคะ เครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ ระบบเกียร์เฟืองท้ายเนี่ยดูแลทั้งฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ให้คุณลูกค้า นอกจากนี้ยังมีบริการฉุกเฉินจาก DB Smart อีก1ปีนะคะ ครอบคลุม 77 จังหวัด อีก ฉะนั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆ และก็การรับประกันก็สุดคุ้มลูกค้าเนี่ยได้รถที่ดีนะคะ แถมโปรโมชั่นก็ดีด้วย และที่สำคัญจองรถจากไฟแนนซ์ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้นในปีนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ เจี๊ยบแนะนำเลย หรือว่าลูกค้าที่มีรถไว้ใช้อยู่แล้ว ก็แนะนำเพื่อนญาติพี่น้องมาออกรถที่โชว์รูมเราก็ได้นะคะ โทรแจ้งเจี๊ยบได้ที่เบอร์ 0843335000 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ จะแนะนำใครมาเจี๊ยบยินดีเลย และที่สำคัญลูกค้านะคะ อยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ไม่แน่ใจในอาชีพตัวเองนะคะ เจี๊ยบก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเหมือนกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอปิดท้ายข้างหน้าอีกคันหนึ่งวันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตนะคะ ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ ก็ลูกค้าเนี่ยสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ได้ทุกคันเลย แล้วก็ได้ขับฟรีนะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้อง ใช้เงินเลยนะคะ รับรถเราก็ฟรีประกันภัยภาษีพรบให้คุณลูกค้าครบถ้วน ลูกค้าเนี่ยออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้น 3 ชายแดนภาคใต้นะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ อยากออกรถฟรีดาวน์ก็แนะนำให้กู้ร่วมกับคนในครอบครัวนะคะ จะเป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยานะคะ หรือพี่น้องนะคะ ก็ออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ และผู้ที่ติดแบ็คลิสต์ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หรือว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้ว แต่ที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะปิดมาแล้วก็สามารถนะคะ รอ 365 วันหรือว่า 1 ปีนะคะ ลูกค้าก็สามารถกลับมาเป็นผู้เช่าซื้อได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้ายังไม่สามารถปิดได้ ก็แนะนำให้เป็นคนกู้ร่วมนะคะ ก็เจี๊ยบก็แนะนำประมาณนี้นะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเราอย่างที่บอกเลยจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยที่สนใจรถนะคะ ก็รีบๆนะคะ เตรียมแค่เอกสารมาเท่านั้น หรือจะโทรมาหาเจี๊ยบอยากได้รถรุ่นไหน รถยี่ห้อไหนผ่อนเท่าไหร่นะคะ โทรมา สอบถามเจี๊ยบก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้านะคะ มีรถอะไรใหม่ ๆ หรือว่าโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ คลิปหน้า วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube นะคะรถมือ2ฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ เป็นช่องของเจี๊ยบเองนะคะ ก็ฝากติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ